อุ้ยทำไมรถถังอะโอ้โห นี่มันตีลังกาไปได้อะไรไง โอ้ ติ้วติ้วแล้วก็ไปถึงรถอันนี้ นี่ไง อ๋อ ไม่อยากโดนขับโอ้ยลืม ว่าอันนี้ยังมีอยู่ ลืมมาก โอ้ อยู่ใกล้ๆเลย ตอนนี้ จะให้อยู่อีกตรงนี้ เข้าใหม่โอเคไหมทุกคน อุ้ยตาบอดอ่ะ โอ้ ลืม
นี่
แล้วเนี่ย แต่ทน แต่นี้กัน เออกำลังต่อย แต่ไม่ให้ต่อยนะจ๊ะดิ นี่ขึ้นแล้วขึ้น
ฉันคือ
ไปแล้วขึ้นนะ มันส่งพาไปไหนอ่ะมัน
จอมตะกะ ไม่มีใครจะได้หน้ากากอันนี้แล้วนอกจาก มันหายไปแล้วฉันกินไปแล้ว ก็
รถถัง
คือ
<laughs>